ออกแบบคลิปล็อกแบบใหม่ครับ น่าถูกใจแน่นอน สร้อยสิบบาทลายบิดฝรั่งครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู คลิปล็อกอย่างเท่ วิธีการใส่คลิปล็อกง่ายๆนะครับ แค่คล้องตัวนี้เข้าไปครับด้านใน แล้วก็ปิดฝาล็อกครับ แค่นี้ก็อยู่ครับ แล้วก็สวยด้วย มาดูน้ำหนักทองครับ สิบบาทกว่าๆไม่มีขาดนะครับ มีแต่เกิน